สวัสดีครับ ผมมีตังค์ฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีครับ ลดค่าอาหาร ให้ได้เดือนละ 4,000 ครับ สำหรับคนที่มี100บ่อนะ100บ่อขึ้นนะครับ คุณทำวิธีนี้คุณจะลดได้เดือนละ3'000-4'000ครับ มาดูเลยครับ วิธีนะครับ นี่ครับ พามาชมเลยครับ นี่ ดูครับ วิธีง่ายๆครับ เราต้องหา ร้านส่งอาหารครับที่ถูกที่สุดครับ ใกล้ ในจังหวัดของเพื่อนๆครับ มันจะมีอยู่สักร้านนะครับ ใกล้ๆครับ จะมีร้านส่งอาหารครับ หรือเป็นโกดังครับผม มันจะถูกกว่า ร้านทั่วไปที่เปิดขาย ประมาณกระสอบละ100 บาทครับ โดยประมาณนะครับ นี่ครับ โกดังนี้ก็ถือว่าใหญ่พอประมาณครับ พิกัดอยู่ แถวมะเขือแจ้นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ เพื่อนคนไหนมองหาร้านอยู่ครับ ผมการันตีได้เลยครับถูกกว่า จะถูกกว่าที่อื่นประมาณกระสอบละ 80 ถึง 100 บาทนะครับ ตรงนี้ครับ ใครอยากได้อาหารถูกครับ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมไป เข้าไปตอบเข้าไปส่งที่อยู่เบอร์โทรให้นะครับ เพราะว่ามันจะถูกกว่าที่อื่นแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นร้านส่งเนาะ คันเมื่อกี้ที่ออกไปก็ไป อำเภอฝางครับ คันนี้ไปชัยปราการครับ ขนาด อยู่ไกลๆเขายังมารับนี่เลยครับ นี่ครับที่ง่ายๆครับ คือ หาร้าน ส่งครับในจังหวัดครับ มันจะมีสักที่นะครับ นู่นครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ